สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรเอ่ย มาดูกันค่ะ ต้มอะไรเนาะ มาลุ้นกัน ถั่วเขียวต้มจนเปื่อย เม็ดแตกแล้วนะคะ อันนี้ต้มนานแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่ขิงนะคะ ขิง 1 ช้อนโต๊ะ ขิงซอย เพิ่มอรรถรสในการรับประทานนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายแดง 5 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นต่อยไข่ใส่ตามใจชอบนะคะ ใครจะกินไข่ก็ใส่ไข่ไก่ อันนี้นะคะต่อยไว้แล้ว ไข่แดงแตกไปหน่อยต่อยแรงนะคะ ถ้าไม่แตกก็จะสวยนะคะ ถ้าต้องการกินเยอะก็ใส่คนละฟองก็ได้ อันนี้ทานคนเดียว หม้อดำนะคะ เราใช้เตาฟืนเตาถ่านสลับกัน ขัดไม่ไหว อันนี้ก็ปล่อยให้ไข่จับตัวกันไม่ต้องคนนะคะ หรี่ไฟลงหน่อยก็ได้ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้ว เคี่ยวอีกสัก 5 นาที จนไข่สุกนะคะ แล้วก็ตักขึ้น พร้อมรับประทาน ขอดูหน่อยนะ เป็นยังไงบ้าง คนผิวๆ เอาฟองออกก็ได้นะคะ เอาฟองออกก็ได้ จะได้น้ำใส ถั่วเขียวต้มเป็นอาหารสุขภาพนะคะ ถั่วเขียวก็ให้โปรตีน วิตามิน ไข่ก็ให้โปรตีนนะคะ ขิงก็เป็นสมุนไพร ช่วงนี้โควิด กินน้ำขิงทุกวันก็ดีนะคะ เกลือก็ให้โซเดียมนะคะ ใส่เล็กน้อยพอไม่จืดชืด น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแดง ไม่มีสารขัดขาวนะคะ ใช้ยี่ห้อดี ก็ปลอดภัย ส่วนถั่วเขียวก่อนต้มให้เปื่อยนั้นเราแช่น้ำไว้1 คืนนะคะ แล้วก็ล้างจนสะอาด ด้วยน้ำเปล่าหลายๆน้ำแล้วมาต้มจนเปื่อย เพราะว่าถ้าเราปรุงรสใส่น้ำตาลเลยถั่วจะไม่สุกนะคะ มันจะไปรัดถั่ว ดังนั้นเราต้องต้มถั่วด้วยน้ำเปล่าสะอาดจนเปื่อย แล้วค่อยมาปรุงรสนะคะ รสชาติก็จะเค็มนิดหนึ่งน้อยที่สุด แล้วก็หวานไม่ต้องมากนะคะ ยุคนี้ไม่นิยมกินหวานมาก เพราะน้ำตาลทำให้ระบบร่างกายเสียนะคะ นำมาซึ่งทุกโรค เราใส่พอได้รสชาติ น้ำตาลทรายแดงไม่มีสารขัดขาวนะคะ โอ้ ไข่ไปไหนเอ่ย หาไข่ไม่เจอ เจอแล้วนี่เอง แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ ปิดเตาแก๊สเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตักมาดูกันนะคะว่าสวยไหม เราก็จะตักถั่วก่อน ตักพอรับประทาน 1 คน เดี๋ยวจะไปแบ่งให้ป้ากับลุงที่อยู่บ้านติดกันนี่ด้วย กินคนเดียวไม่หมดนะคะ เราก็จะกินวันนี้ก็จะกินสักเช้าถ้วย บ่ายถ้วย หลังจากนั้นเราก็จะ เก็บใส่ช่องฟรีซทำเป็นไอติมนะคะ จะเป็นไอติมถั่วเขียว ไว้กินยาม หิวไม่มีขนมนะคะ ไม่มีอะไรทานก็เอา ไอศครีม ถั่วเขียว มานั่งกิน แช่ในช่องฟรีซเลย ใส่ Tupperware ปิดฝานะคะ ถ้าเราต่อยไข่สวยก็จะเป็น ลูกกลม ไข่แดงก็จะกลมนะคะ อันนี้ ต่อยแรงไปหน่อย ไข่เลยแตกเป็นลิ่ม แต่ก็ รับประทานเอง ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวชิมให้ดูหน่อย โอ้ ร้อนไหมเนาะ รสชาติกำลังดีค่ะ ไม่หวานมาก หอมขิงเล็กน้อย ไม่เค็มมีรสชาติเข้มข้นนิดนึงนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ถั่วเขียวต้ม ไข่หวานนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ